สวัสดีครับเป็นรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับยามเช้าของวัน พุธที่โนวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผมยืนอยู่ที่ท่าน้ำนนท์นะครับท่าน้ำนนท์เช้านี้ก็ จะพาทุกท่านมารู้จัก ร้าน กาแฟไข่ลวกนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขามีชื่ออะไรนะครับแต่เมื่อวานผมได้มีโอกาสมาทานแล้วโอ้โหไข่ลวกที่นี่อร่อยมาก แล้วก็ น่าจะเป็นเบรคฟาสต์ยามเช้านะเผื่อใคร อยากจะมาเที่ยวท่าน้ำนนท์เนี่ย แนะนำเช้าๆมาทานไข่ลวกกาแฟที่นี่ฮะนี่ครับ ยามเช้าที่นี่ดูปลาท่องโกนี่
ยี่สิบบาท
ตัวละสามบาทสี่ตัวสิบบาทครับดูไข่ ไข่นี่เป็นแผงใหญ่นี่เลยนะครับ เอ๊ะถ้าถ้าผมบอกเพื่อนว่ามาทานนี้เขาชื่อร้านอะไรนะครับ
บอกกาแฟท่าน้ำอะครับผม
กาแฟท่าน้ำอ่ะแค่นี้เองนะครับ กาแฟริมรั้วท่าน้ำนี่ครับนี่ฮะ ก็นั่งริมริมเนี่ยครับยาวไปนู่นเลย มีอาหารเช้ามา นี่ก็อยู่ข้างศาลากลางเก่านะครับข้างศาลากลางเก่า นนทบุรี ข้ามนี่ก็ท่าน้ำนนท์ครับที่จะขึ้นเรือด่วนเจ้าพระยา ยามเช้า มาแล้ว กาแฟไข่ลวกของผม
อะไรพี่อะไร
อยู่กับครูหลอง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครูหลองอุบล หลงทองลอตเตอรี่
อะไรครับ
ออนไลน์
ท่าน้ำนนท์ครับ
ท่าน้ำนนท์นะฮะ
ครับแต่หอนาฬิกา
แล้วครูหลองรู้จักร้านนี้ได้ไงเนี่ยคนแนะนำผม่เนี่ย
เอ อรู้จักเพราะไอ้พี่แว่นมาว่าอร่อยที่สุด
อืม
ไข่ลวกนี่ที่นี่ขึ้นชื่อมากอร่อยที่สุดในโลก อ่าขึ้นชื่อมากๆครับ
ครับกันดีกว่านี่ไข่ลวก
อร่อยมากครับ
สวยเลยนะฮะเนี่ยสวย
ร้อน ไม่คาว
พอดีเลย
ไม่คาวร้อน อร่อยไม่ร้อนอันนี้ร้อนมาก
อ่านี้เราก็ต้องใส่
พริกไทยดับกลิ่น
พริกไทยอ่าพริกไทยพริกไทย
ซอสนิดนึง
เอ๊ะคุณลองอยู่เมืองนอกนี่
ครับ
ดูบงดูไบมีไหมไข่ลวกมีไหม
ไม่ได้กินครับ ไม่มีครับ
ไม่มีฮะ
ทำกินเองก็ไม่อร่อย
อาบูดาบีอ่ะ
ไม่มีครับไม่มีขาย
กาตาร์มีไหม
ไม่มีครับ ที่โน่นเขาไม่มีร้านนั่งขายแบบนี้ครับ นะและอาหรับนี่จะเปิดสายๆอาหรับอ่าเขาใช้ชีวิตแบบสี่โมงห้าโมงเช้าเช้าไม่เปิดนะครับอาหรับ
อ่ะ ก็ดื่มสไตล์ดื่มผมก็ยกซดเลย
ใช่
เนี่ยผมชอบมากเลยสีสวยฮะ
อืม อืม สวยสวยแล้ว
เขาให้กี่ฟองสองฟอง
สองฟองแล้วร้อนมันร้อนนะระวังมันลวกนะร้อนร้อน เดี๋ยวหาที่ช่วยหาที่ช่วย ขอโทษนะครับ
อร่อยฮะ พอดีเลย ได้ได้โปรตีนด้วย ได้โปรตีนนะไข่ลวกก็ทำ
ดีมากดีมาก
ก็ทำสวยใช่
ไข่ลวกนี่วิจัยแล้วว่ามีประโยชน์นะเอ่อทานเยอะๆมีประโยชน์มากไข่ลวก
ลดความเครียดด้วยนะครับบอก
ไม่ไม่อ้วนไม่อ้วน มีประโยชน์มากๆไข่ลวก
ชื่นใจนะ
เอาอีก เอาอีกชุดไหม
ไม่เอาพอแล้ว ที่ไม่กินวันละเกินวันละสองไข่
ร่างกายดี เป็นความเชื่อผิดๆที่ว่าห้ามกินเกินวันละสองไม่ใช่กินวันละหลายลูกก็ได้
ก็ได้ใช่ไหม
ไข่มีประโยชน์มากเขาวิจัยมาแล้วนะ ไม่ไม่ใช่ว่าอ้วนนะเออไม่ไม่
เออใช่อ่านี่กาแฟกาแฟ
กาแฟโบราณ
ข้นเลยนะฮะเนี่ยโอ้โห
โอ้โบราณ
ดูจะเหนียวเลยดูดิกาแฟเขาอะ ด้านข้างนี้ก็จะมีไข่กระทะด้วยนะฮะนี่นี่ไข่กระทะ
อาหารเช้าอาหารเช้า
อาหารเช้าเป็นเบรคฟาสต์แบบสตรีทฟู้ด
อร่อยอร่อยไม่แพงด้วย ราคาจับต้องได้
อือหือ โอ้โหข้นเลย
ต้น
อันนี้ปลาท่องโกฮะ จริงๆคุณหลองชวนมานี่อยากจะมาทำคลิปด้วย
อืม มีคลิปอะไรครับ
นี่ไง
อ๋อดีฮะดีดี ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับเอ่อช่วยช่วยช่วยไปในตัวช่วยเจ้าของร้านไปในตัว
ใช่
เจ้าของร้านเอ่อดีใจจริงๆลูกค้าเขาเยอะเยอะมากแต่ว่าถ้าเราทำตัวนี้ออกไปนะยิ่งคนยิ่งอยากมาลอง
อือหือเข้ม อืม
เหมือนเหมือนเขาเรียกว่าท้าพิสูจน์อ่ะเออมาดูถ้าเป็น เอฟ ซี คุณไตรอ่ะมาพิสูจน์อ่ะ
นั่งเรือมาก็ได้นะนั่งเรือมา
โอ้ได้เลยได้เลยง่าย มาดูสักครั้งอ่ะว่ามันว่า จะถ่ายใช่ไหม